สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาบอกมีคนถามเราว่าถ้าฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เขา มันข้นมันหนืดอะทำยังไง ไม่ยาก เติมนี่ นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวกล่องก็ได้นะ นมเปรี้ยวที่เป็นนมนมกล่องก็ได้นะ เติมลงไป ง่ายๆ ของเราก็ข้นเห็นป่ะ เห็นไหมของเราของเราก็ข้นเหมือนกัน คือถ้าเราใช้ใส่ จุลินทรีย์ มันเยอะเกิน มันขยายตัวเยอะก็ ข้น แล้วก็ปิดฝา ใส่ได้ทั้ง เนี่ยมันก็จะไอ้นี่ละ ใส่ขวดใหญ่ก็ได้นะขวดเล็กขวดใหญ่ก็ได้ อย่าลืมนะฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ต้องคลายฝาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวระเบิดใส่หน้านะจ๊ะ เดี๋ยวพวกเนี้ย เสร็จเรียบร้อย ไม่ยาก เติมนมกล่องก็ได้นะใช้นมกล่องนมเปรี้ยวนมกล่องก็ได้ ดู สวยงามไหม เขียวสดงดงามจริงๆนี่เรากำลังจะทำไอ้นี่ เอ่อ เอาขุยมะพร้าวมาแช่น้ำไปแล้วเดี๋ยวเราจะทำเนี่ยตุ้มตอนอุ้ย จะทำตุ้มตอนไง ไปตอนกิ่ง กิ่งมะนงมะนาวตอนต้นมงต้นไม้อันนี้ก็เลยดีๆนะผักปลังผักปลังนี่โอ้โหแกงส้มอย่างอร่อยเลยนะมีใครแกงส้มยัง อร่อยอร่อย กิ่งก้านเขายาวมาเชียวเนี่ยเพาะจากเมล็ด เอามาเล็ดมาโรยหมกหมกไว้ในตะกร้าเนี่ย งอกมันเต็มไปหมด ใครที่จะทำ เอ่อทำตุ้มตอน ถ้าใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้แช่น้ำไว้ ล้างสารแทนนินออก แล้วก็ใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เติมเข้าไปด้วยแต่เนี่ยเราแช่ไว้สองรอบแล้วนะ คือเราแช่ไว้รอบนึงแล้วแล้วก็ตักออกมาใส่ในนี้ตักใส่จนหมดแล้วก็ ก็เทน้ำทิ้งแล้วก็เอามาใส่อีก เนี่ยแช่ไว้สองรอบแล้ว ดูน้ำหมักเปลือกกล้วยฮะน้ำหมักเปลือกกล้วยสารพัดที่จะใส่น้ำมงน้ำหมัก อันนี้ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่อยู่ เนี่ย สองตัวเนี้ยเวลาใส่ไปใส่มาน้ำจะกลายเป็นสีเขียวเป็นจุลินทรีย์สีเขียว บางทีก็เป็นจุลินทรีย์สีแดงแปลกดีเหมือนกัน เดี๋ยวคงต้องคอยตัดแต่งนะเพราะว่ามัน เริ่มจะรกแล้ว อันนี้น้ำเอ่อน้ำปูนขาว ปูนขาวโดโลไมต์เอามาปรับสภาพดิน ทำให้ดินร่วนซุย คือดินเป็นดินเค็มจัดเปรี้ยวจัดดินเป็นกรดสามารถใส่ ปูนขาวโดโลไมต์ได้ ไปเสิร์ชหาดูปูนขาวโดโลไมต์นี่เดี๋ยวก่อน ส่วนมากเรามี ไอ้นี่ เราจะมี พวก จุลินทรีย์พวกน้ำหมักของเราที่ปรับสภาพดินแล้วไงใช่ป่ะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีก็เอามาใส่ น้ำเต็มกำมังเนี่ย แต่เราก็ใส่ไปประมาณ สองช้อนโต๊ะใหญ่ๆเต็มกำมังนะแล้วก็ไปรดราด ปรับสภาพดินเติมธาตุอาหารให้ดินก็ได้ คือเราทำน้ำหมักไว้เยอะๆเนี่ยหลายๆชนิดอะดีเพราะว่า เอ่อต้นไม้เราจะได้ธาตุอาหารที่ ครบ เขียวไหมเขียว เขียวจริงๆเลย น้ำหมักที่เราทำไว้อ่ะพวกเราคนไหนที่ปลูกผักปลอดสารแบบกินเองอ่ะ ทำน้ำหมักไว้เยอะๆมันจะทำให้ต้นไม้เราอ่ะได้ธาตุอาหาร หลากหลายมากเลย วิตามินเกลือแร่แร่ธาตุอะไรต่างๆนะพวก เอ่อ เดี๋ยวก่อน พวกวิตามินเกลือ แร่ต่างๆ แล้วก็ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม น้ำปูนใสก็มาฉีดพ่นกันแมลงได้นะ พวกเนี้ย สารพัดที่จะทำมาพวกเราอ่ะ ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนี่เขาก็ต้องมีแคลเซียมแคลเซียมมีฟอสฟอรัสมี อะไรธาตุอาหาร เยอะแยะ ต้นไม้น่ะชอบ อันนี้กินมะละกอไว้เอามะละกอมาตากแดด หน้าฝนเราเลยโรยไว้ นี่เริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วเดี๋ยวไปโรยไว้หลังบ้าน โหระพายอดโหระพาตัดปักชำได้นะ ตัดปักชำแล้วติดง่ายๆเนี่ยเอายอดยอดเขาเนี่ยเอาไปเด็ดยอดแล้วจิ้มลงดินเลยนี่ เราเคยทำคลิปไปแล้ว ยอดโหระพายอดยี่รา ยอดแมงลักยอดกะเพรานี่ตัดปักชำได้หมดเลยนะ นี่ก็เหมือนกันนี่ก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายๆนี่เห็นป่ะอันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำทั้งนั้นเลยที่เราเคยทำตัดกิ่งปักชำนะผักชีลาว อันนี้โอ้โห โตดีดี ดูสิยังไม่ได้เก็บกินเลย ที่เราทำไว้นะที่เราเพาะเอาเม็ดมะรุมมาโรยๆไว้เนี่ย เห็นไหมเต็มไปหมดเลย ขึ้นเต็มไปหมดเลย เนี่ยเอาไปใส่ไข่เจียวอย่างอร่อยเลยจะบอกให้ ขับถ่ายดีดี เอาไปทำถ้าเยอะๆก็ไปทำปุ๋ยหมัก ไนโตรเจนสูงดีฆ่าเชื้อโรคในดินได้ด้วยมะรุม แล้วถ้าใครอยากผิวพรรณดีๆก็ไปซื้อน้ำมันสกัด น้ำมันมะรุมสกัดเย็นน่ะเอามาทาหน้าหน้าเนียนกิ๊ก ฝ้าเฟอร์รอยกระตื้นๆหายหมดเลย เอามาตากไว้ <laughs> แห้งยังแห้งยังแห้งยังเออเรามีถุงมือเออมีถุงมือทำสวนเนี่ย อันนี้ที่ตัดไอ้นั่นไป เอ่อเอามาฉีดๆตอนที่เพลี้ยลงนะ เนี่ยเก็บเก็บเก็บถั่วฝักยาวไปกิน เขาจะมีพวกเพลี้ยอ่อนลงเราก็เลยใช้จริงๆเรามีสมุนไพรของเราสามฐานเสือแล้วพวกพืชผักขมๆและเผ็ดร้อนอะไรเงี้ย น้ำหมักเผ็ดร้อนพวกพริก แกง กระเทียม พริกแห้ง ขิงเอามาใส่ใส่ไว้ไอ้พวกรสเผ็ดร้อนทั้งหลาย หมักไว้แล้วก็มากรองฉีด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  ไอ้ถั่วฝักยาวเนี่ยเห็นป่ะ ยอดเขา สามารถตัดปักชำได้เลยนะ เออมีรากด้วยเราเคยเราเคยดึงให้ให้ดูแล้วใช่ไหมมันมีรากอ่ะ ยอดถั่วเนี่ยยอดถั่วฝักยาวเนี่ยสามารถตัดปักชำได้ด้วย แต่ทีนี้เขาจะติดดอกออกผลให้เราดีขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ยอดเขาตัดปักชำได้แล้วมีรากด้วย ยอดถั่วฝักยาวตัดปักชำได้นะ นี่ยังไม่ได้แยกออกมาเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยนี่มะนาวแป้นดกพิเศษที่ตัดกิ่งมาทิ่มไว้ในตะกร้าเนี่ยติดรากหมดแล้วล่ะ เนี่ยรากเดินหมดแล้วนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาเวลาก่อนงานเยอะงานยุ่งยุ่งจุงนังหมดแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคนเพราะว่าโควิดรอบนี้มันก็ ค่อนข้าง สาหัสสากรรจ์ นี่ นี่ยังไม่รู้เลยมะเขืออะไรรอก่อน เดี๋ยวต้องจะต้องตัดแต่งเนื้อดูมันปูมันปูตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะ คะน้าเม็กซิโกก็เช่นกันตัดกิ่งปักชำง่ายคะน้าเม็กซิโกมะละกอกินใบหรือต้นผงชูรส หรือต้นชายาแล้วแต่ใครจะเรียก เนี่ย อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำ เห็นไหม ยอดว้าน่ากินไหมล่ะยอดมันปู มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงทีเดียว สารต้านมะเร็งก็สูง นี่ก็เดี๋ยวต้องไอ้เนี่ยเอาไปเนี่ยน้ำเฉวยเห็นป่ะกินวันละยอด เด็ดวันละยอดกินเนี่ย ลดน้ำตาลในเลือดได้ดีดีนะ ไปหาข้อมูลในอภัยภูเบศรได้เลย ไปหาที่ เพจของอภัยภูเบศร พวกหนานเฉวยเนี่ยเราปลูกไว้เยอะเพราะเราต้องการเอาไปใส่ กระถางที่มีแมลงหวี่ขาว สามารถไล่แมลงหวี่ขาวได้ดีดีเนี่ยเอาเด็ดเด็ดใบเงี้ยไป อยู่ตรงกระถางไหนที่ต้นไม้เรามีแมลงหวี่ขาวอะ รับรองได้หายเลยแต่ต้องร้อยเขาย่อยสลายแล้วต้องคอยเอาไปเติมนะจ๊ะ ถ้าใครจะทำน้ำหมักไล่แมลงก็พืชผักขมๆจะกี่ชนิดก็ได้เอามารวมกันสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลหมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็กรองเอา เอาน้ำมันมา เนี่ยฉีดพ่นไล่แมลงได้ดีมาก ใบใหญ่ดีแท้ อุ้ย ผักปลังผักปลังเดินเหยียบทะเลเลยไหม เดินเหยียบซะเละเลย เนี่ย เอาใบไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อย หลายคนก็เอาไปอ่อม ใส่แหนม กิ่งก้านเนี่ยตัดมาทิ่มๆก็ติดแล้วเนี่ยก้านเนี่ยเนี่ยตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะ หลายคนรู้แล้วนะหลายคนยังไม่รู้นะ ผักปลังเนี่ยตัดกิ่งปักชำติดง่ายมาก ตัดไปทิ่มๆเอาข้อเนี่ยจิ้มจิ้มไป รากเดินหมด นี่เด็ดมาเดี๋ยวไปใส่กระถางไหนก็ได้ ป้องกันแมลงหวี่ขาวได้ดีมากๆ โยนโยนไป นี่เวลาใส่ไปเราก็ไม่มีสูตรตายตัวหรอก เนี่ยกำลังประมาณเนี่ยสามสิบสี่สิบลิตรเนี่ย เราก็กะเอาแต่ใครถ้า จริงๆใส่ไป อย่างละฝามันก็มีจุลินทรีย์เยอะแยะแต่แป๊เป็นลมแต่เราเป็นคน ทำเยอะเราก็ใส่เยอะไง ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องเลยที่เข้ามาที่ช่องเรา ตามไปดูด้วยได้ความรู้เราก็จะฝากช่องนี้แหละทุกช่อง งานก็เยอะหลายๆอย่างเราเชื่อว่าทุกคนที่ทำช่อง YouTube ตอนนี้งานเยอะ ยิ่งคนที่แบบว่ามีกิจการมีภารกิจต่างๆเอ่อขายของด้วยโอ้โหยิ่งงานเยอะ ของเรานี่ ตั้งแต่มาทำกับข้าวแทนแม่นี่เราก็เยอะขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรีบจัดสรรเวลามุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาแค่นั้นเองพวกเรา ทำไปอย่าท้อนะทำไปเรื่อยๆ หลายคนผ่านกด YouTube แล้วแต่รอให้ครบสิบเหรียญสิบเหรียญนี่มันนานนะ ถ้าช่องเราไม่ได้เอ่อโปรโมทช่องนะ คือทีมงานมันก็ไม่มีใครมาช่วยหรอกพวกเราต้องช่วยกันเอง เราจะเปิด เอ่อ อีก อีกเครื่องหนึ่งนะเราจะเปิด อีกเครื่องหนึ่งช่องของคนที่มีโฆษณาแล้วเพื่อนๆที่มีโฆษณาแล้วเราต้องช่วยไง เราจะเปิดอีกเครื่องทิ้งไว้ คือจะเปิดแบบให้โฆษณาไหลไปจนจบคลิปอะเปิดทิ้งไว้เลย จริงๆเรามีหลายเครื่อง ต้องช่วยกันต้องช่วย ของเรานี่เพื่อนๆช่วยเราเยอะนะ เพื่อนๆน้องๆใน YouTube ที่ช่วยเราเยอะมากเลยนะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆเหนื่อยเราก็พัก แค่นั้นเอง ทำไปจนกว่าแบบหมดเรี่ยวหมดแรงอ่ะ ไปแล้วงานเยอะ เฮ้ยร้องเพลงยังยังไม่ได้ร้องเพลงนะ <coughs> ฝากเพื่อนด้วยนะดูโฆษณาให้เราหน่อยรบกวนเวลาเล็กน้อยอย่ากดปล่อยคำโฆษณา ร้องบอกเพื่อนไปดีใจเพื่อนตอบมาเธอจ่ายค่าเน็ตเรามาเพราะโฆษณามาเป็นชั่วโมง <laughs> ฝากดูโฆษณาให้เราด้วยนะ <laughs> แค่นี้นะ